ครับพี่น้อง มาครับกินข้าวครับ หัวก็ไปธุระ <laughs> อำเภอหัวก็มาครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็อาจจะบ่มีคลิปต่อนกก็มีคลิปสั้นๆเนาะ มาฮอดกินข้าวแลงครับ มื้อนี้น้องสาวเพิ่นดวงดีครับเพิ่นก็เลยซื้อลาบอ่ามาสู่กินครับเอ่อลาบแดงๆนี่ละเนาะครับ อันนี้ก็แม่นต้มครับ โอ้คือไข่หลายเด้อบาดนี้ พี่น้องเอ้ยคือไข่หลายเดี๋ยวบ่ <laughs> น่านกินหลายมีแต่ไข่ครับเอากินข้าวผู้เดียวครับ เนาะพี่น้องบ่มีคลิปหยังสิลงให้พี่ให้น้อง ก็เอาคลิปกินข้าวนี่แหละครับ ขอบคุณพี่น้องผู้ที่ติดตามผู้ใหญ่น้อยเนาะนะครับ ทุกท่านทุกคนเด้อนะครับ ที่ให้กำลังใจครับ ผู้เพิ่นบ่มักเพิ่นก็อ่าเปิดกายถอนกายนี่นะครับก็บ่เป็นหยังครับเนาะอ่าผู้เพิ่นมักเพิ่นก็เบิ่งให้ผู้เพิ่นอยากให้กำลังใจเพิ่นก็เข้ามาเฮ็ด กดไลค์กดติดตามกดหยังให้เนาะอย่างสั้นก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ กินข้าวแลงนำกันครับ พี่น้องครับสวัสดีครับ